กวางกินบักขามป้อมไปฆ่าข้อมังมังบ่ขี่สามมือกระต่ายตาย กระต่ายตายแล้วเห็นอมกระเนานำขอเจริญพรพี่น้องที่ฮักแพงสุโภสุคนเมื่อนี้วันพฤหัสบดี ที่สิบหก พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับวันแรมสิบเอ็ดค่ำเดือนแปดปีชวด อาตมาพระปลัดสมพรหรือว่าหลวงตาหำกากลับมาพอพี่น้องคือเก่าในช่วงตอนเช้าของมื้อนี้ นำสุภาษิตอีสานบ้านเฮาเกี่ยวกับครอบครัวและเกี่ยวกับบ้านกับเมืองให้พี่น้องได้รับทราบกัน ในหัวข้อที่ว่า กวางกินบักขามป้อมไปฆ่าข้อมัง มังบ่ขี่สามมือกระต่ายตายกระต่ายตายแล้วเห็นอมกระเนานำเป็นการบ่งบอกว่าบางที่บางครั้งลูกเต้าทำความผิดขึ้นมา ถ้าพ่อแม่บ่วิ่งเต้นบ่หาวิธีการ ลูกเต้าก็สิต้องติดคุกติดหยัง บางทีบางครั้งพี่ญาติวงศาคณาญาติก็ต้องรับความเดือดร้อนไปนำเป็นการบ่งบอก นั่นเกินบาลเพิ่นจะเปรียบเทียบให้ได้รู้จักกัน เพราะนั้นบางทีบางครั้งทุกสิ่งทุกอย่างผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ ก็ต้องทำหน้าที่ของความเป็นพ่อเป็นแม่รักษาศีลให้ลูกดูกตัญญูให้ลูกเห็นเป็นลมโพลมไส้ให้ลูกได้ลมเย็น การสั่งสอนลูกในปัจจุบันกับยุคโบราณจะแตกต่างกัน คนที่ก่อนลักวัวผูกลักลูกตีฝึกให้ลูกเหตุเวียกเหตุงานเหตุการสร้าง ตรงข้ามกับเสมอบางที่บางครั้ง ลูกหลานบ้านเฮาโอ้ยตะเวนโผล่ขึ้นยังบ่เห็นตื่นจากบ่อนหลับบ่อนนอน สามารถบิณฑบาตก็เห็นแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ใส่บาตรถามว่าอีหลาไปใส่อีนางไปใส่ยังบ่ทันตื่นอยู่ บ่ทันลูกบ่ได้ไปโรงเรียน นั่นเรียกว่าอีกส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งการเฮาเลี้ยงลูกหลานตามใจตามอำเภอใจเขา บางทีใหญ่ขึ้นมาแล้วปัญหามันเจอเกิดขึ้นในสังคม โบราณเพิ่นจะบอกว่าลูกบ่ฟังความพ่อความแม่ผีมันแก่ไปหมอนรก พ่อแม่บ่สอนลูกบ่สอนเต้าผีเป่าจกกินตับ ลูกบ่ฟังความพ่อความแม่ผีแก่ไปหมอนรกนรกนี่บ่ต้องเอาใต้ดินดอกมันไกลโพดนรกทั้งโลกนะเฮาเห็นซุมื้อก็มีนรก ยาบ้าก็คือสิ่งที่เป็นนรกที่เกิดขึ้นในสังคม ความบ่ดีต่างๆที่เกิดลูกเฮาได้สัมผัสนั่นก็คือสิ่งที่มันเป็นนรกทั้งนั้นที่เฮาเห็นกันอยู่ปัจจุบัน ดังที่ข่าวพี่น้องเห็นกันเสมอเสมอลูกฆ่าพ่อขังฆ่าพ่อฆ่าแม่ย้อนไปตกนรก ก็คือเป็นสัตว์นรกสิมาเกิดขึ้นมาในจิตในใจเขา ทำให้สามารถทำลายของพ่อของแม่ได้ โบราณเพิ่นจะเปรียบไว้ว่าลูกบ่ฟังความพ่อความแม่ผีมันจึงแก่ไปหมอนรกนั่นเห็นบ่บางที่บางครั้ง ออกจากบ้านบ่เชื่อฟังพ่อแม่ห้ามบ่ยาดาบ่ฟัง ไปแล้วบางเทื่อไปพบกับสิ่งที่บ่ดีกลับมา นั่นคือไปพ้อกันนรก โบราณเพิ่นจะเปรียบไว้ลูกบ่ฟังความพ่อความแม่ผีแก่ไปหมอนรก พ่อแม่บ่สอนลูกบ่สอนเต้าผีเป่าจกกินตับผีเป่าแต่ก่อนนี่โบราณเพิ่นว่ามันอยู่ในทงไร่ทงนา มีผีเป่าผีโพงผีที่เกิดขึ้นจากสิ่งของต่างๆจากเครื่องรางของขลังจากสิ่งของต่างๆคนโบราณที่รักษาบ่ได้จะเกิดมีผีเป่าขึ้นมา หากินขี้กระบอง ยามไปไต่กบไต่เขียดตามทงตามทาผีโพงผีเป่างาบกึบงาบเกิดแสงมาสว่างนั่นคือผีเป่าในยุคโลกโบราณ ผีเป่าสมัยใหม่ก็คือลูกคือหลานเฮาน่ะคือผีเป่าใหญ่ <laughs> นั่นแหละคือผีเป่าใหญ่ที่พี่น้องเห็นกันแต่ละคู่แต่ละเฮือนแต่ละคนผีเป่ากินตับพ่อกินตับแม่ เป็นอย่างบางทีบางครั้ง เลี้ยงตามใจหลาย บ่มีรถมอเตอร์ไซค์ก็บ่ไปโรงเรียนก็ต้องหาซื้อหาแปลงให้ขายบางทีก็ขายข้าวขายน้ำ ซื้อให้ลูกให้เต้า คันละ สามหมื่น สี่หมื่น ได้รถมาก็ไปตบไปแต่งเมิดเงินเมิดทอง บางทีบางครั้งได้มาแล้วก็ไปแต่งขี่แข่งกัน ไปบ้านนั้นบ้านนี้มีงานมีการกับก่อการทะเลาะวิวาทกัน ผู้ที่เป็นทุกข์ก็คือพ่อคือแม่ปู่ย่าตายายผู้เลี้ยงอยู่เฮือนนอนก็บ่หลับทีละบานนี่ คิดฮอดหลานชายคิดฮอดหลานสาวโอ้ไปจังใดน้อตกหม้องใดน้อตอมใจ คิดหลายก็นอนบ่หลับเนื้อนั้นบ่หลับมากก็กินข้าวบ่แซ่บกินข้าวบ่ได้ สุดท้ายก็ตายคอหล่อย้อนผีเป่าจกกินตับ นั่นโบราณเพิ่นจะเกิดขึ้นว่าลูกบ่ฟังความพ่อความแม่ผีแก่ไปหมอนนรกพ่อแม่บ่สอนลูกบ่สอนเต้าผีเป่าจกกินตับ เป็นการเปรียบเทียบเฮาได้ฮู้กับคนที่ก่อนจึงเอาวัดเอาว่าเอาธรรมมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน วัดว่าแต่ก่อนเป็นสถานที่เลี้ยงเด็กน้อยค่ำๆมาหลังจากเลิกเรียนลูกหลานไปเต็มอยู่วัดเล่นอยู่วัด เล่นบักลีแน่เล่นบักไลกันเล่นบักกะโหลกมันยังหลายๆอย่างที่อยู่วัดอยู่ว่าตั้งแต่ก่อน ยามลูกให้พ่อแม่แต่ก่อนตัวลูกไปวัดไปว่าวัดเป็นที่เพิงเพิ่นจะบอกว่าวัดเป็นได้หลายอย่าง วัดเป็นโรงแรมวัดเป็นธนาคารบางทีบางครั้ง วัดเป็นศาลยุติธรรมตัดสินคดีให้กับพี่กับน้องมีบางทีเกิดการทะเลาะวิวาทไปหาครูบาอาจารย์ ผัวเมียทะเลาะกันสิเลิกกันบางเทื่อไปหาพระสงฆ์องค์เจ้าได้กล่อมได้เว้าก็ยังบ่เลิกกัน นำวัดจึงมีคุณค่าสู่กับสังคมไทยมาเป็นเวลายาวนาน แต่เสมอเฮาพันห่างจากวัดจากว่า ลูกหลานแต่ก่อนให้ตัวไปวัดมันก็เศร้าให้ยามบ่แลงเอื้อยมาแต่โรงเรียนกับพาน้องลงไปเล่นวัด แต่เสมอนี่พ่อแม่ก็บ่ตัวลูกไปวัดแล้วเศร้าตัวไปวัดเพราะว่ามันบ่เศร้าให้นอนไม่ออกนอ ลูกให้มากกับตัวไปมองไม้จะให้แดดอ่อนพูดบายๆมาเอ่ยมาแต่โรงเรียนเดี๋ยวสิย่าสิพาไปคลองถม เออไปบิ๊กซีไปโลตัสมันก็เกิดความแตกต่างกัน ได้น้อยขึ้นมากับหัวจักโลตัสหัวจักบีซีหัวจักคลองถมเป็นมีของกินของยา โลกมันเปลี่ยนแปลงไปคนก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานำลูกหลานก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลามันเอาเงินเป็นใหญ่ในการเลี้ยงลูก สามารถเห็นแต่เงินว่างไว้พ่อแม่จ้าอยู่ใส่บ่ได้มีโอกาสบางทีบ่ได้พอได้พอกัน ลูกกินข้าวเฉพาะลูกพ่อกินข้าวเฉพาะพ่อแม่กินข้าวเฉพาะแม่ความสัมพันธ์ทางครอบครัวห่างเหินกันความล่มสลายทางครอบครัวจึงเกิดขึ้น เจ้าสันเหตุจังใดครอบครัวสิมีความสุขมีความอยู่เย็นเป็นสุข พ่อแม่ลูกเต้าต้องตุ้มต้องห้อมกันย่ำมาแรงมากหรือว่ากินข้าวร่วมกัน ได้สอนลูกในตนนั้นได้บอกกล่าวได้ทำทางสุขสิกินได้ความความเป็นอยู่ของเขาได้เป็นการป้องกันภัยอันตรายทั้งปวงที่เกิดขึ้น พอทำนั้นเกิดขึ้นแล้วมันก็เสียวงตระกูลเสียพ่อเสียแม่การบัวบอกเลิกเตือนม้วนแม่นาทีท่าน มารยาสอสันดานศาสตร์ส้มแสงเสือว่าจะคำคานตานบอกว่าโง่หรือฉลาดพึกษาศาสตร์เหี่ยวแห่งบอกความแรงแห่งแผ่นดิน การบัวบอกความเลือกความตื่นของแม่น้ำได้สันใดกิริยามารยาทบางเทื่อบางครั้งมันเสียหอดวงตระกูลได้สันนั้น เพราะนั้นคนเฮาจะคือการบางทีบางครั้งเมื่อทำความผิดขึ้นมาผลลำบากก็คือพ่อคือแม่คือญาติพี่น้องคือวงตระกูล โบราณเพิ่นจะเปรียบเอาไว้กวงกินบักขามป้อมไปฆ่าข้อมังมังบ่ขี่สามมือกระตายตายกระตายตายแล้วเห็นอมกระเนาน้ำนั่นเป็นการบ่งบอกให้พี่น้องเดี๋ยวหัวใจในคำปริศนาธรรมปัญญาโบราณเพิ่นแต่งเอาไว้เป็นข้อคิดให้กับพี่กับน้องสุผู้สู่คน เมื่อนี้ก็คงสิยุติลงไว้ที่เพียงเท่านี้ขออำนาจบุญกุศลที่พี่น้องเฮ็ดได้ทำในอดีตก็ดีในปัจจุบันก็ดีจงปกปักรักษาให้พี่น้องสุผู้สู่คนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอยู่เย็นเป็นสุขสุผู้สู่คนเด้อขอเจริญพร